สวัสดีจ้า ที่ทุกคนเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็คือการแห่พระเวทค่ะนะคะ หรือว่าการแห่พระพระเวท เข้าเมืองหรือว่า รับพระเวสสันดรเข้าเมือง แม่มะลิขอใช้เป็นภาษาย้อ บ้านแม่มะลินะคะ เป็นชนพื้นเผ่าย้อค่ะ นี่ก็คือการแห่พระเวทบ้านเส้าเล้านะคะ ก็ขบวนต่างๆนี่ก็จะเป็นประวัตินะคะทาง ประวัติของพระเวสสันดรเฮานะคะเนาะว่า ชีวิตเพิ่นนะคะเป็นมายังไง นะคะ แต่ละขบวนนะคะของ ขบวนแห่พระเวสสันดรนี่ก็จะแต่งกายนะคะด้วยเสื้อผ้า พื้นเมือง เสื้อผ้าตามชนเผ่านะคะ ซึ่งจะจัดสวยงามและก็จะจัดอลังการทุกๆปีเป็นบุญประจำปีของ บ้านแม่มะลิเองนะคะ อันนี้ก็คือขบวนนะคะของเด็กนักเรียน ของบ้านแม่มะลิเองนะคะ เห็นบ่คะจัดสวยงาม ทุกๆปีนะคะก็จะจัดสวยงามมีมหรสพครบงานค่ะทุกคนค่ะนะคะน่ามาท่องเที่ยวมากเลยนะคะ นี่เลยเห็นบ่คะ สวยงามค่ะ บ้านแม่มะลินะคะเป็นชนเผ่าย้อ พูดภาษาย้อก็คือว่าแบบนี้ล่ะค่ะนะคะไปเตอมาเตอนะคะผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะ ฟ้อนนะคะร้องรำแบบสวยงามนะคะแล้วก็เป็นการที่ อ่า ให้ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะได้มีความสนุกสนานกันเนาะนะคะนานๆได้ค่ะจะเห็น ผู้เฒ่าผู้แก่ได้ฟ้อนได้รำอันนี้ก็คือนะคะเป็นพื้นผ้าที่วาดลวดลายวาดพุทธประวัติของของพระเวสสันดรเฮาค่ะว่าเพิ่น บำเพ็ญเพียรมานะคะเพิ่นไปมาแบบไหนทำอะไรอยู่ในช่วงที่บำเพ็ญเพียรนะคะ นี่คือประวัตินะคะของพระเวสสันดร ก็จะวาดลวดลายนะคะลงบนผืนผ้าสีขาว อย่างสวยงาม เห็นบ่คะ นะคะก็มันเป็นประเพณีนะคะเป็นประเพณีสืบสาน ทางวัฒนธรรมทางภาคอีสานนะคะสองข้างทางนี้นะคะทุกท่านก็จะมีนะคะการแจกทาน ไม่ว่าจะเป็น ข้าวนะคะเป็นน้ำเป็นผลไม้แบบนี้ค่ะทุกคนก็จะ มีกินมีทานกันตลอดทางค่ะ นะคะ อันนี้ก็เป็นวิถีชาวบ้านอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ ที่ทำกันมาแต่สมัยโบราณโบราณพุ่นนะคะทุกคนค่ะ นะคะแม่มะลิก็เลยอยากจะ นำพื้น วิถีพื้นบ้านทางบ้านแม่มะลิเองนะคะมาสื่อให้ทุกท่านทุกคนได้รับรู้รับทราบว่าประเพณี ที่ทำแต่ละปี ในหมู่บ้านนะคะเป็นแบบไหนทำอะไรบ้างนะคะ ทั้งสนุกนะคะทั้งได้บุญทั้งอิ่มท้อง นะคะควบคู่ไปด้วย ทุกๆปีก็จะจัดยิ่งใหญ่อลังการนะคะ ลูกๆหลานๆนะคะที่ไปทำงานกรุงเทพหรือว่าไปทำงานต่างจังหวัดเนี่ยหรือว่าตามปริมณฑลต่างๆเนี่ยค่ะก็จะกลับช่วงนี้เลยนะคะเขาจะกลับช่วงบุญผะเหวตนะคะซึ่งเป็นบุญยิ่งใหญ่นี่แหละประจำปีของบ้านแม่มะลิเองนะคะ มีทั้ง สิ่งที่เสริมเข้ามานะคะแต่ยังคง ความเป็นเอกลักษณ์นะคะของพื้นที่ของ ชุมชนอยู่ ถ้าใครได้มาเที่ยวนะคะของบ้านแม่มะลิหรือว่าบ้านเสาเล้าเนี่ย ก็จะหลงไหลเลยนะคะถึงประเพณี ว่า ประเพณีบ้านแม่มะลิเนี่ย เขาเฮ็ดแบบใด จัดช่วงไหนนะคะจัดช่วงไหนกันบ้าง อันนี้ก็เป็นขบวนลำนะคะ นี่เลยค่ะทุกคน ผ้าก็จะเป็นชนเผ่าย้อนะคะก็จะมีทั้งชนเผ่าย้อเผ่าโซ่เผ่ากะเลิงนะคะ นำอย่างสวยงาม เราจะเน้น นะคะ วิถีพื้นบ้านวิถี ของชุมชนนะคะเป็นหลัก อันนี้ก็จะเป็นขบวนที่อยู่ด้านหลังแหละก็จะเป็นรถแห่ค่ะทุกคนก็จะมีเสียงเพลง ให้ความสนุกสนานนะคะทุกคนก็จะฟ้อนรำนะคะ รถแห่เนี่ยก็มีเยอะนะคะทุกคน อันนี้เราก็จะแห่เข้าในวัดนะคะ วัดที่มีชื่อเสียง และก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนั่นก็คือวัดพระธาตุจำปาของบ้านแม่มะลิเองค่ะทุกคน นี่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาวแก่แม่ม่าย เด็กเล็ก ผู้สาวค่ะ แต่ละหมู่บ้าน แต่ละอำเภอนะคะ ก็จะมารวมตัวกันอยู่นี่นะคะ เพิ่มสั้นเพิ่มความสนุกสนานให้งานได้ดีทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะเนี่ยแหละค่ะ รถแห่นะคะ ในแต่ละขบวนนะคะ ก็จะมีรถแห่คั่นอยู่นะคะ ระหว่างขบวนก็จะทำให้แบบมีความสนุกสนานค่ะทุกคนผู้เฒ่าผู้แก่บางคนเนาะค่ะ เพิ่นไปร่วมขบวนบ่ได้ เพิ่นก็นั่งอนุโมทนาตรงนี้นะคะ นั่งทำบุญไปค่ะที่นี่บ้านเสาเล้านะคะ หรือเรียกงานอีกอย่างหนึ่งว่านมัสการพระองค์พระธาตุจำปาบ้านเสาเล้าที่มีชื่อเสียงนะคะ ทำให้อ่าชื่อเสียงทางอ่าหมู่บ้านของแม่มะลิเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะมีชื่อเสียงมากสวยงามสนุกสนานใครที่ได้มาเที่ยวเชื่อว่าต้องมาอีกครั้งนะคะ ต้องมาเที่ยวอีกแน่นอนนี่คือภาษาย้อผู้เหลือฟังได้เนาะค่ะภาษาย้อเป็นภาษาท้องถิ่นของบ้านแม่มะลิเองนะคะทุกคนขบวนต่างๆนี่ก็จะแห่ตามประวัติของพระเวสสันดรเลยนะคะ ช่วงแห่ขบวนนะคะ ก็จะมีการโปรยเลี่ยนโปรยทานนะคะ แล้วก็เชื่อกันว่าเป็นสิริมงคลนะคะ อันนี้ก็คือทางเข้าวัดพระธาตุจำปานะคะ ที่เบื้องสวยงามได้แม่มะลิจะพาเข้าไปเบื้องในภายในนะคะ ว่าสวยงามตามที่เว้าหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เป็นภายในบริเวณวัดนะคะ ทุกคนก็จะมาสักการะบูชานมัสการองค์พระธาตุจำปาค่ะแม่มะลิจะให้ทุกท่านทุกคนได้ดูนะคะ ว่าสวยงามขนาดไหน เห็นบ่คะ นี่คือที่ยึดเหนี่ยวจิตใจค่ะ เป็นศูนย์รวมความศรัทธา เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชุมชนบ้านเสาเล้า งานนมัสการองค์พระธาตุจำปาจะจัดขึ้นทุกๆปี หรือที่จะเรียกอย่างหนึ่งว่า แห่พระเวท เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่อลังการ และก็ทำให้ผู้คนเข้ามาหลั่งไหลนมัสการ องค์พระธาตุจำปา เพื่อที่จะมาขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ลูกหลานท่านไหนนะคะที่ไปทำงานกรุงเทพก็จะมาสักการะบูชาและขอพรองค์พระธาตุจำปาให้คุ้มครอง มีการมีงานที่ดีทำ มีชีวิตที่ปลอดภัยแล้วก็มีความสุข นี่คือองค์พระธาตุจำปา บ้านเสาเล้า เป็นชุมชนที่มีความสุข และก็มีประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม เพื่อให้ลูกให้หลานได้สืบทอดต่อไป นี่ก็คือบุญผะเหวตบ้านเสาเล้าหรือว่านมัสการองค์พระธาตุจำปาค่ะ